สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel 9payakon by kru.A ค่ะ การดูดวงด้วยลายมือในวันนี้สิ่งที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในนี้นะคะ คือลายมือของคนที่เรียนเก่งมากๆ เรียนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เส้นจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ต้องขออนุญาตนำลายมือนะคะ ของน้องท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ อายุ 26 และเรียนเก่งมากๆ ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยมีชื่อแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ข้อสังเกตที่อาจารย์จะนำมาให้ทุกท่านที่สนใจในเรื่องของศาสตร์การดูลายมือ ดูดวงด้วยลายมือนะคะ จะเห็นได้ว่าลายมือนี้ค่อนข้างอ่านยากตรงเส้นสมองนะคะ ซึ่งอาจารย์ได้ข้อมูลมานะคะ ว่าลายมือนี้เป็นลายมือของน้องผู้หญิงที่วิเคราะห์เก่งมากๆ หัวดีความจำดีและได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ ดูจากลายเส้นแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าคนที่มีเส้นสมองที่ยาว สวยนะคะ และคมชัด ย่อมเป็นคนที่หัวดีความจำดี เส้นสมองถือได้ว่าเป็นเส้นที่บ่งบอกถึงสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะคะ ของเจ้าของลายมือ ในลายมือนี้เส้นสมองนะคะ อยู่จุดนี้ เส้นสมองที่ยาวมาลักษณะแบบนี้ ยาวไปจนสุดขอบมือเลยทีเดียวนะคะ นั่นหมายความว่าเป็นคนที่หัวดี ความจำดี เฉลียวฉลาดนะคะ ลายมือของคนที่มีเส้นสมองยาวๆเนี่ย เช่น ลายมือของแพทย์นะคะ อาจารย์มหาวิทยาลัย ลายมือของนักวิทยาศาสตร์ นักคิด นักวิเคราะห์นะคะ จะเป็นผู้ที่มีทักษะในเรื่องของความจำ การวิเคราะห์นะคะ และสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด นอกจากนี้นะคะ ยังมีอีกเส้นหนึ่งค่ะ มาแบบนี้นะคะ แล้วก็งอนขึ้นไป ดังนั้นถือได้ว่าเป็นคนที่มีเส้นสมองสองเส้นนะคะ คนที่มีเส้นสมองสองเส้น ย่อมเป็นคนที่มีความอัจฉริยะเหนือคนทั่วๆไป เหนือคนที่มีเส้นสมองแค่เส้นเดียว ยกตัวอย่างนะคะ เส้นสมองสองเส้นมีอัจฉริยะเฉพาะด้าน เช่นไมเคิลแจ็กสันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอัจฉริยะบุคคลคนหนึ่งทางด้านเสียงเพลง ทางด้านการร้องเพลง มีชื่อเสียงโด่งดังก้องโลก มีเส้นสมองสองเส้นนะคะ เขามีความอัจฉริยะในเรื่องของเพลงนะคะ สามารถที่จะทำให้บทเพลงของเขานั้นนะโด่งดังก้องโลกได้ เป็น King of Pop นะคะ ราชาเพลงป๊อปที่โด่งดัง ดังนั้น ในลายมือนี้ก็มีเส้นสมอง2เส้นนะคะอีกเส้นหนึ่งยาวอีกเส้นหนึ่งสั้นนะคะ และเส้นสมองที่แยกขึ้นไป ชี้ขึ้นไปที่เนินพุธนั่นหมายความว่าจะมีความเฉลียวฉลาดในเรื่องของการ ทำธุรกิจค้าขายเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ดังนั้น ในลายมือนี้จึงเป็นลายมือของคนที่เฉลียวฉลาดมีความเป็นอัจฉริยะ นะคะในเรื่องของการคิดความจำและมีโอกาสที่จะทำอาชีพได้2อย่างเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถหรือความเฉลียวฉลาด2ด้านทั้งด้านของวิทยาศาสตร์ทั้งด้านของ ความเป็นตรรกะนะคะความจำดี และในเรื่องของการทำธุรกิจก็มีนะคะดังนั้นสามารถที่จะ มีรายได้2ทางหรือว่าทำงาน2อย่างไปพร้อมๆกันได้นะคะนอกจากนี้ยังมีเส้น วาสนา เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์และ มาหลายๆที่ด้วยนะคะเส้นวาสนามีด้วยกันถึง3เส้นเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้น เขาจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการประกอบอาชีพการงาน เป็นคนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีจินตนาการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเพราะเส้นวาสนาหรือเส้นโชคหรือเส้นการงานเส้นอาชีพมาจากเนินจันทร์เนินจันทร์เกี่ยวข้องกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการความเพ้อฝันเนินจันทร์เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศต่างแดนต่างชาติเนินจันทร์เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะการมีมนุษยสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมาย ดังนั้นการที่มีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์จึงเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของความมี ความคิดสร้างสรรค์มีความครีเอทีฟและ เกี่ยวข้องกับภาษานะคะและเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างแดนดวงมีคนอุปถัมภ์สนับสนุนอาจจะเป็นต่างเพศหรือต่างชาตินะคะสนับสนุนได้เป็นอย่างดีและยังมีเส้นค้ำมาจากเนินจันทร์นั่นหมายความว่ามีเส้นดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือเส้นวิ่งเต้นนะคะถ้าจะไปวิ่งเต้นขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ support ก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังนะคะหรือจะไปทำงานไปใช้ชีวิตไปอยู่อาศัยในต่างประเทศต่างแดนก็เป็นไปได้ เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ยังหมายถึงการที่มีคู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือการพบรักต่างแดนพบรักในต่างแดนหรือ พบรักจากการเดินทางก็ได้นะคะเส้นเส้นหนึ่งมีความหมายมากมายหลายความหมายดังนั้นความหมายใดนะคะจะเข้ามา ตรงกับดวงชะตาของเจ้าของมืออาจจะเป็นหนึ่งในความหมายในหลายๆความหมายในที่อาจารย์ได้อธิบายไปนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเส้นอื่นประกอบ ถ้าจะดูว่ามือเนี้ยมีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์เยอะอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างแดนอาจจะได้ไปอยู่ไปใช้ชีวิตหรือไปทำงานนะคะในต่างประเทศต่างแดนเนี่ย จะเป็นไปได้สูงแค่ไหนเราต้องดูเส้นชีวิตประกอบด้วยประกอบกับเส้นชีวิตเนี้ยกลางออกด้วยค่ะเส้นชีวิตที่กลางออกนะคะนั่นหมายความว่าดวงชะตาจะมี การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยห่างไกลจากครอบครัวห่างไกลจากถิ่นฐานบ้านเกิดหรือ การไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนแต่ทีนี้เราจะเห็นได้ว่ามันมีเส้นเนี่ยเข้ามาโยงโอบล้อมมาทางเนินสุข เนินสุขเกี่ยวข้องกับครอบครัว ดังนั้นถึงแม้ว่าเจ้าของมือเนี้ยจะมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตไปทำงานไปอยู่อาศัยในต่างประเทศต่างแดนแต่มีความเป็นไปได้ว่าบั้นปลายชีวิตแล้วจะกลับมาอยู่กับครอบครัวอยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วจะดูว่าบั้นปลายจะสุขสบายไหมนะคะเราก็จะดูว่า เนินสุขนั้นน่ะมีเส้นดีๆอะไรไหมนะคะมีสัญลักษณ์รูปปลาอยู่ที่ปลายเส้นชีวิตไหมมีเส้นหลักฐานมีเส้นที่ดินอสังหาริมทรัพย์ไหมหรือมีเส้นทรัพย์สินที่จะมอบเป็นมรดกไว้ให้กับบุตรหลานบริวารได้หรือไม่เราก็จะดูเส้นอื่นประกอบนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะมา เล่ามาอธิบายมาวิเคราะห์ให้ดูในคลิปต่อๆไปก็ ฝากกดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ชอบในเรื่องของศาสตร์การดูลายมือนะคะ อีกเส้นหนึ่งอาจารย์จะเน้นให้ดูนะคะเส้นที่บ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดเพราะว่าคลิปนี้อาจารย์อยากจะเน้นในเรื่องของความฉลาดเพราะว่าเป็นเจ้าของมือที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ นั่นคือเส้น Ring of Solomon เส้นนี้คือเส้น สติปัญญาเส้นสมาธิเส้นวงพฤหัส เนินพฤหัสคือเนินแห่งการเรียนรู้เนินพฤหัสคือเนินแห่งคุณธรรมนะคะและเนินพฤหัสคือเนินแห่งความสำเร็จในชีวิตดังนั้นนะคะในลายมือนี้มีเส้นวงพฤหัสนะคะจริงๆแล้วถ้าเส้นวงพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่มาจากร่องนิ้วระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลาง โอบล้อมมาลักษณะแบบนี้นี่คือเส้นวงพฤหัสหรือเส้นสมาธิหรือเส้น Ring of Solomon นะคะ เอาละค่ะในมือนี้นะคะของน้องเขาก็จะมีเส้นวงพฤหัสเนี่ยหลายเส้นเลยจะมีเส้นเดียวก็ได้หลายเส้นก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันขาด กระท่อนกระแท่นอันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่น้องเขาก็มีเส้นยาวๆด้วยดังนั้นใครก็ตามที่มีเส้น Ring of Solomon หรือเส้นวงพฤหัสหรือเส้นสมาธิจะเป็นคนที่มีจิตใจใฝ่ธรรมะนะคะมีสติปัญญาที่ดี นั่งสมาธิมีโอกาสได้ฌานนะคะและยังเป็นคนที่สามารถที่จะใช้สติปัญญาของตัวเองในการคิดแก้ไขปัญหาเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพการงานเห็นช่องทางในการที่จะไต่เต้าขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะคะทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นพบกับความก้าวหน้ารุ่งเรืองและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยสติปัญญานะคะ และอีกอย่างหนึ่งเส้น Ring of Solomon ยังเป็นเส้นที่ทำให้อายุยืนด้วยใครที่มีเส้นนี้จะอายุยืนนะคะจะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตของน้องจะยาวนะคะนั่นหมายความว่าอายุยืนนะคะเส้นที่ยาวขนาดนี้เนี่ยถือได้ว่าอายุยืนจนถึง 75-80 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะก็คงจะพอสังเขปนะคะในเรื่องของการดูความเฉลียวฉลาดจากเส้นสมองนะคะและเส้น Ring of Solomon ที่บ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบที่ดีและเป็นคนที่มีสมาธินั่นเองนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะพบกันคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ